ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหลุมถ่านช่วงท้ายครับ ที่ว่าเป็นฮูเข้าฮูออกของลมเด้อครับ นี่ครับ แต่ว่าเตานี่ก็การเผาไหม้ก็ถือว่าดีอยู่ครับ อันนี้เป็นหลักไม้พันชาติ ที่ว่าเฮ็ดค้ำไม้บ่ให้มันล้มนะครับ ช่วงท้าย ก็ถือว่าออกมางวดนี้ ออกมาดีครับ พอใจอยู่ครับ เพราะว่าไม้เผาไหม้ไป จนเกือบสิดีทุกอย่าง ก็เหลือแต่ส่ำนี้ครับ ที่ว่าเผาไหม้บ่หมดแน่ ก็เหลือส่วนๆ แล้วก็ซุมนี้ครับ เป็นไม้รอง ไม้รองคือผมมาลองตามแนวไปเลยนะ <coughs> ใช้เวลาไปประมาณ 2 มื้อครับ ในการเก็บถ่าน เพราะว่ามันต้องเจียระไนในการเอาขี้ดินออกครับ พอเอาออกมาแล้วก็ต้องมาฮ่อนครับนี่ ฮ่อนไปสูงต่ำไปเลย ส่ำภูเขาน้อยๆ ย่อมๆ อยู่นี่ <coughs> โอ้ย ง่ายกุ้ม <coughs> จนว่าเมียถามนี่ ปานว่าเป็นนักโบราณคดี อันนี้หลุม จากที่มันกว้างๆ เนาะ ตอนนี้มันก็แคบอยู่ประมาณ 70 เซน เพราะว่าตอนนี้ อันนี้ดินที่ผมอัดลง แต่ว่าไปซุนคิงมันก็บ่ได้แน่จักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันสิคูลงมา อันนี้ฮูลม ฮูหยัง ฮูควันออก ไป เดี๋ยวไปเบิ่งว่าได้ผลงานจั่งใด จักกระสอบ ส่วนสองตะกร้านี่ก็สิเอาไว้เป็นสำหรับใส่ปากกระสอบที่ว่าตัวใดมันบ่เต็มแหน่จักหน่อยนะครับ จะได้ให้มันเต็ม ส่วนตัวนี้สามกระสอบครึ่งนี่เป็นกาบ อัดแน่นเลย สูงเมตรหนึ่ง สามกระสอบครึ่ง นี่ส่วนผลงานตัวนี้มีอยู่ประมาณ เดี๋ยวสินับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29 กระสอบครับ ก็เดี๋ยวก็สิได้เย็บแล้วก็ส่งเขาเลย นี่ตัวไหนบ่เต็มก็เดี๋ยวเอามาใส่แล้วก็เอาใบตองสาดมาปิดเย็บไป เนาะ ก็ถือว่า ตอนนี้มีปัญหาหยังบ่ก็มีปัญหาอยู่ตัวเดียวคือดินครับ ดิน ที่มันต้องรื้อออก ใช้เวลาแหน่จักหน่อย แต่ ที่มันสมบูรณ์แน่นี่เป็นเพราะว่า ในความคิดผมนะ มันมีอยู่ ช่วงที่ว่าผมลองเอานี่ กระถางอันนี้ล่ะ อุดหูนี่ไว้อุดหูลมเข้าลมออก ยามกลางเว็นนะยามกลางเว็นผมก็เปิดจังซี่ไว้นะครับ แต่ว่ายามกลางคืนมาผมก็เอาตัวนี้อัดไว้ นี่อัด ให้หูมันให้ลมมันพัดเข้าดูดเข้าน้อยที่สุดนะครับ มันก็เลยออกมาเกือบที่ ไหม้เกือบหมด แต่ว่าช่วงกลางมันก็ ไหม้ เป็นเทาอยู่ครับ แนวมันหูมันใหญ่เนาะครับ แล้วก็ยามกลางเว็นผมก็เปิดหูใหญ่นำ แต่ว่า ผมกำลังเลือกอยู่ว่าคันว่าตัวนั้นแล้วนี่ เตาตัวนั้นแล้ว มันก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง กว่ามันสิเย็นเนาะ ก็เลยว่าไม้ที่เหลือนี่ นี่ฮะไม้ที่เหลือ 1 2 3 4 5 6นี่ ไม้ที่ว่า ตัดเข้ามาก็เหลือซ้ำนี่ พื้นที่ก็โล่งไปเติบครับนี่จากผู้ใดเบิ่งคลิปแรกๆก็สิเห็นโล่ง ไปจน เกือบเต็มพื้นที่ตรงนี้อันนี้ก็โล่งโล่งแปลนแหละอันนี้ก็เหลือไม้พรรษา ปลายไม้ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็สิกวาด กวาดกวาดเอากาบนี่ไปเผาสุมให้ควายไล่ยุง ก็ นี่ครับสังกะสี สังกะสี กับ จาก แผ่นไอ้นี่จนผุหมดความร้อนเนาะนะเบิ่งนี่ครับ เบิ่งหูมันถือไอ้นี่ความร้อนกัดไปจนว่าเป็น ยับเยินแห้ง มารุ่นนี้ต้องใส่เฟืองอัดเทิงๆบ่ให้ดินมันคูลงเลยนี่เพราะว่ามัน บางเลย จะไปหาซื้อเศษสังกะสีเก่ามาแล้วก็มาปิด ก็ถือว่าคันว่ามีตัวนี้มันก็ดีครับเทิงๆขี้ดินมันก็เลย บ่ลงไปข้างล่างหลายปานใด เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ